ศาลาหลังใหม่เพิ่นนี่ถือว่าหลายอยู่ดอกเด้
ดีครับ หมัยอยากทัวร์ มื้อนี้ก็สิ พา
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็แบมือหนึ่งเด้แม่คำปอง
พ่อแม่พี่น้อง ไป
ผู้น้อยยกหัวใจกับพริกขี้หนู
นำคณะ หลวงปู่หลวงตา
เขียวใหญ่
หลวงพ่อ
เฮ็ดเดียว
ครูบาอาจารย์เนาะ ตามไปไปคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวัดป่าครับผม มื้อนี้เราก็สิเดินทางไป
ผู้ที่มีเครื่องสักการะหลังจาก
อำเภอสว่างแดนดิน
หลวงพ่อห้อยนำพวกเขากราบคารวะพระรัตนตรัยแล้ว
เห็นเพิ่นบอกว่าไป
ให้พวงมาลัยมาร่วมในพาน
มีมีที่ต้องวัดวัดที่ต้องไปคือหกวัด
แล้วให้โยมผู้ชายยกขึ้นมา
ภายในมื้อเดียว
ถวายครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นำไปวางไว้หน้าพระประธาน
นี่เราก็สิเดินทางไป ที่นี่ก็เป็นวัดนี้เนาะ
หน้าพระประธาน
วัดป่า ภูมิดลนะครับเนาะ
อีกพานไปหนึ่งเอาพานผู้ใส่ก็ได้
สิได้ ให้พ่อแม่พี่น้องตามไปคารวะนำกันครับผม
พูดยากไปพูดได้ปัจจัยเด้อข้างหลังเวที เนี่ยเอาเออก็คือไปอยู่มุมที่หมู่เพิ่นเข้าไปหายากแท้ เจ้าคือบ่มาอยู่ข้างหน้าพี่ เอาให้โอกาสพระท่านพร้อมอยู่
กล่อง
หลวงปู่บุญเพิ่นได้ไป
ว่าต้นใหญ่
สร้างบารมีไว้กับวัดพระแก้วชุมพล เคยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถวายหลวงปู่อุ่น ไปถึงข้าวเพิ่นเฮ็ดกัน เจ้าอาวาสวัดพระแก้วชุมพลพร้อมด้วยคณะ เพิ่นพากันมาหนุน เฮ็ดศาลาหลังนั้น เบิ่งดูนี่ ปิดทองหลังพระ ทุกคนก็หูจักว่าศาลาเพิ่น เกิดขึ้นได้จังได นี่ล่ะพวกเฮานั่น พระเพิ่นทำหน้าที่ของเพิ่น ให้พวกเฮานี่ฮักพระสงฆ์เด้อ ฮักครูบาอาจารย์ของเฮาเด้อ นี่มันเรียบร้อยย่างเลย เออพวกเฮาได้กินข้าวน้ำเล่า ผู้ว่าผู้ว่าเป็นทางหลังไม่ที่ อ่า ข้าวรายงานเด้อ เออท่านพ่อเราก็บอก อ่ามาวันนี้ทำบุญ ถวาย ทำบุญทำบุญบำรุงวัดว่าอาราม เฮาบ่ได้มาสร้างศาลาหลังงามๆเพิ่นเฮามาต่อยอดก็ได้เด้อ ต่อยอดน้ำก้นเพิ่น มันบ่หลายก็พอได้ แปะแบ่งแบ่งเพิ่น เฮ็ดใจใหญ่ๆเอา ปีกายฝนตกค่ำ ปีนี้ปลอดภัยปีนี้เอกคาถาจะบอกว่าปี สาธุแม่กล้วยเป็นนั่น แต่ทายนะเขาเขามาลงมาเขา เอออย่า อย่าห้ามห้ามเด้อ ขันรถบ่ได้อีก ห้ามไปอยู่ทางอย่ามาห้ามอยู่วัดเด้อ ถามอยู่ตัวหลังปลอดภัยอยู่ เห็นแบบแล้วเพิ่นเห็นแบบแล้ว ว่างเดี๋ยวเราคือเดี๋ยวคือ ห้อยบัว โอ้โหบุญหลาย ขันแต่ว่าเจ้ามาเนี่ย หลวงพ่อจะพาไปเดินนู่นวัดอันนั้นก็วัดเก่าเนี่ยวัดเก่าหลวงปู่เกมเนี่ย วัดแรก อันนี้วัดที่สองเนี่ย เริ่มแรกแรกมาเนี่ยคอยมากับพ่อปองสององค์ หลวงพ่อปองนอนอยู่หินก้อนนี่แหละที่ว่างนี่แหละ คอยคอยนอนอยู่ ในซอกหินหลวงพ่อ
เดี๋ยวเบิ่งปลา
คืนแรกมันนอนเลย เทิงลมเทิงฝน เทิงฟ้า โอ้แต่มันหลวงพ่อปองมาดูนี่
พวกว่าหน่อยได้ไม่ซัก
คือสิรับเป็นเจ็บคนนี้
ก็จะเฮ็ด
สิ่งที่หลายแนวจะได้เนี่ยมันกระทบเนี่ยง่ายดี
สวนสิบไร่ได้คือพ่อพ่อเลย บ่มีเงินเฮ็ดแค่ไหน
เนี่ยตัว ที่มาเป็นวัดเป็นว่า ฝ่าฟัน
ไม่ซักเบิ่นแล้ว
อุปสรรค
เมาสวนอยู่
นานาประการเนี่ยโห
ถึงไร สองหมื่นสามหมื่น
วัดธรรมภูมิดล
ตอนนั้นเคลื่อนง่ายนะ
มาล่าปูคน
ก็สิแล่น
คนใหญ่บ้านมาเป็นมีกีหลายเด้แต่ก็พี่ละ
มาขอผมเตียวมาเฮ็ดอาสสงฆ์อยู่บ้าน
อย่างรุ่นวัดทั้งโกก
ว่า
คนเราคนมีกีหลายคนเลย
ขอไทบ้านไว้
จัดโซนเนี่ย
ตัวละสามต้นสี่ต้นไว้
ให้เป็นที่พักสงฆ์สามร้อยกว่าไร่
แต่ว่ายังไม่เฮ็ดแค่อาสสงฆ์
สามร้อยกว่าไร่
ก็แนวไป
สาม
มาเตะลำสง นั่น น้องว่า
ในบ้านหัว
แล้วเลย
มันให้รู้เรื่อง
พร้อมเลย
วันให้รู้เรื่อง
คือ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะ โอ้ผมก็ได้ยินเสียง
นั่นแหละอยู่วันให้โรงเรียน
ว่า พ่อเมื่อพบ
วัดป่า
หน้ามา
ให้โรงเรียน
มาเลย
แต่ว่า
มาขั้นใด
แสดงว่า
มาแล้ว
ทั้งอ้วน
รถ
มาท่านเนาะ
ช่วยกัน
มากันเอง
มาท่านอยู่เนาะ
บ่ได้มานำวัด
มาเพิ่นกับมาคือกันหลวงตามาน้ำหลวงตา
โอ้ได้น้ำตาลมันเนาะ
ฮะมากับหลวงตา
วัดใด
วัดป่าไทยโรงเรียน
วัดสุริไชย
บ้านไทยโรงเรียนวัดขามโค้ง
ภาคทางโค้งบ่อยู่นี่
ขามโค้ง วัดหลวงตาแพ้ว
อ้าว
ว่าสิไปนั่นจักมืออยู่
ยังถือกระยางอยู่บ่ให้มาให้มา
ซองบางตัว
อ่ามันมาร่วมกัน
หามทงกับซองบางได้ไหม
ข้ามธงไปมากๆมันสิโดดข้ามธงจักมืออยู่
อะไรไป เยี่ยมไปยามกันได้ไหม
บ่ได้เห็นรอยยิ้มหลวงพ่อปองแล้วมาปีนี้
มันเป็นแต่โยหรือมันบ่เป็นแต่โยแต่มันเป็นแต่สร้างว่ากันนะกับไปวันไปกัน
เฮากับคงจะ บ่ได้ใช้เวลาโดน มาสุดปี
มาจากคัน
มารับรอยยิ้มหลวงพ่อปองเนี่ย
รถตู้บ่
บ่รถอะไร
เออเป็นชั่วโมงหมดเด้
ที่รับอะไร
คือยักษ์มาบ่
ปีนี้คือสิบ่ฮอดชั่วโมงหรอกมั้ง
วัดเดียวรถตู้ ได้นี่แต่ละนี่ ตัวนั้นกับข้าวของสากตัวนี้กับข้าวของสากเรื่องว่าเราให้เราก็เลยขับรถตู้ก็ใส่
เอาผู้ใด บ่ทันได้เฮ็ดบุญนำหมู่เด้อบ่ทันได้ทำบุญนำหมู่
เมื่อเลย
ยกมือเอิ้นเอาเด้อ
โอ้กับฝันว่าถึงงานเพื่อน
อยากเข้ามาข้างในพี่ อันนั้นหลังเก่าอันนี้หลังใหม่
อย่าว่ารถ คนสิไปรถบ่เต็มว่าซั่นไปบ่ว่าซั่นขึ้นโดดรับเงินรับเงินเลย
อันนี้ก็เรียบง่ายดูดีแบบนึงเนาะ
แล้วปูมา
ฮะ
แล้วปูมาทำ
ผมมานำหลวงพ่อนิยม
โอ้
เพื่อเน้น
มานำหลวงพ่อนิยม
เพื่อเน้นประโยชน์ของบุญ
โอ้จะรถตู้แล้วมาเลย
เพราะว่าพี่น้องมีหมองอยู่
ก็แต่ว่าคนมันบ่ไปสองคนว่าซั่นไปบ่ว่าซั่น
พ่อเพียงพ่อใจ
ไปก็ไปมัน
ต่อมาเลยต่อมาเลย
มันดีอยู่
เพื่อเน้นหลวงปู่เพียร หลวงปู่เพียรเท่าไหร่ หลังแม่หลังพ่อหลังแม่หลังน้อย ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย เน้น เน้นประโยชน์ที่กันหลวงปู่เพียรอะไร เบิ่งศาลาพระน้องปอง เป็นศาลาชั้นเดียว หลวงปู่บุญคือกัน เน้นประโยชน์ใช้สอย ขอโดยพี่น้องมามีหมองนั่งหมองเศร้ากับพ่อใจ เอาลงร่วมลงรูปไปผู้ใดบ่ท่านกัน ค่อยว่ากันนะ บ่ให้ผิดหวัง สำหรับผู้ที่ทำบุญ
เงินเหรอเนี่ย
ร่วมยอดมา
กำลังนับอยู่
เท่าใดกัน
พอมันยางรอบนึงเลยสองรอบแล้ว
เท่านั้นละ
เข้ายาง
กำลังของเฮา เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเฮ็ดต้องทำ แต่การเฮ็ดการทำ แต่บ่ให้มันหนัก เออ ให้ได้บุญบุญเป็นของเบา บุญของเบา เป็นนามธรรมเป็นอริยทรัพย์ ไม่หนักไม่ถูก เอามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพอนะ ย่างเขามาเอาลง นี่แหละสมบัติของแผ่นดินเฮาพี่น้องเอ้ย ให้พากันเห็น ประโยชน์คุณูปการกับวัดวาศาสนา กับพระเจ้าพระสงฆ์วัดเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีพระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์ของเฮาถูก ย่ำยี่ บังเบียด อาศัยพวกเฮาเป็นผู้ปกป้องเด้อ เพราะว่าพระ เป็นลูกของทุกคนเห็นว่าลูกอะไร ท่านว่าเป็นอาจารย์อาจารย์ทุกคน ท่านว่าหลวงปู่หลวงตาเป็นหลวงปู่หลวงตาของทุกทุกคน เขามาบวช บ่มีคำว่า หลวงตา ลูกผู้นั้นหลวงตาลูกผู้นี้ พ่อผู้นั้นพ่อผู้นี้เด้ ทุกคนเป็นพี่น้อง ทุกคนเป็นพ่อผู้บอกของพระหมด เมื่อเมื่อมีภัยอันตรายเกิดขึ้นพวกเขาจะต้องปกป้อง อุปถัมภ์ค้ำชู ซอยกันป่ามซอยกันปกป้อง แต่ว่าพอมีพระเจ้าพระสงฆ์เป็นผู้นำ เป็นศาลาหลังนี้ แต่ว่ามีหลวงปู่กองเป็นสะพานบุญให้ก็เกิดเด้ วัดแต่ละวัด จะต้องมีครูบาอาจารย์พระสงฆ์เป็นผู้นำเป็นหลัก จิตหลักใจ ให้ศรัทธานักบุญทั้งหลาย ได้มีกำลังใจในการสั่งสมบุญญาบารมี ถ้าไม่มีพระแล้วเลย ถ้าไม่มีพระ อันนี้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะมีพระเจ้าพระสงฆ์ เฮียนบวชพระแก่พระสงฆ์นี่คือคุณของพระสงฆ์ ที่ทำคุณคุณูปการ ให้กับพระศาสนา เราให้เห็นคุณค่า ให้ดูแลรักษา ด้วยความรักและความเคารพ ในครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์แต่ละอาวาส เอาคนจะยอดมากก็จะยอดมากได้แล้ว ครูบาอาจารย์ก็จะทำพระความกราบคารวะพระรัตนตรัย เสร็จแล้ว เราก็จะได้เดินทางไปวัดที่สามเป็นลำดับไป ไปสั่งสมบุญกัน สถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่รุ่นเก่าๆมานะ รุ่นมาบูรณะให้เป็นวัดที่ถูกต้องให้เป็น วัดที่มีเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยมา รุ่น หลวงปู่คุณหลายของพวกเรา เมื่อก่อนเป็นที่พักสงฆ์ แต่ว่ามีแต่พระ เวลาผู้ใหญ่รุ่นเก่าๆมาปรากฏบำเพ็ญเพียรภาวนา โอ้ หรือ ใจเวลา ขึ้นเดี๋ยวจะอุ่นใจแต่ว่าเมื่อวันนี้ อย่านับขาเด้อ ท่านเกิดว่าเป็นหยัง ถ้าเกิดว่า
น้ำผ่าผมว่าพอจะตกใส่
บ่ตรงกับ ปัจจัยบ่ตรงกับตัวเลข เนี่ยโทรไปหาหลวงพ่อทำไมเลย เพราะว่าไม่ออกหลวงพ่อทำไมเป็นผู้นับเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รัตนตเยปมาเนนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนภันเต รัตนตเยปมาเนนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนภันเต รัตนตเยปมาเนนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังธรรมตุโนภันเต
อืม
เอาวันนี้พ่อเอามาในเรื่องมหาแก่คู่แล้ว เหลือตัวแทนหลวงพ่อ เอ่อ เออ ให้พระล่อง เออ พระล่องไปรับ อ้าว
งามบ่
โอ้ ตัวแทนพ่อใหญ่ห้วน มาเลยบ่เห็นหลวงพ่อสมเนาะ
ที่ก็โตก็จะกิน มาต่อคนนี้กับตัวโซ่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ้าววันนี้ตั้งใจตั้งใจฉันนะพระแก้วไปขึ้นรถไปแล้ว อ่ารถใครรถมันเด้ออย่าขึ้นรถผิดเด้อ
แล้วแล้ว แล้วเราครับ
ไปเห็นคนเด้อไปฮอดสามเหลี่ยมทองคำคนนั่นน่ะเลี้ยวซ้ายเด้อ ไปไปฮอดสามเหลี่ยมคนนั่นน่ะเลี้ยวขวาไปแค่ซ้ายก่อนเนาะ สามเหลี่ยม
ได้หลายคลิปแล้วเนาะ
บ่มันก็ถ่ายครับ บ่เห็นว่าได้ถ่าย แม่สาธุครับ
หัวสักกระเทียม รองเท้า รองเท้าหัวสักกระเทียม
เหยียบรองเท้าน้อยที่หัวสักเลยหมด
อันนั้นกับ
ตีลังกงตีลังกาไปทั่วแดนเลยนะ
เห็นวัดเพิ่นแล้วก็โอ้อิ่มเอมใจครับปลื้มใจนำวัดเพิ่น วัดเพิ่นงามคัก ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นเด้อครับสร้างวัดสร้างวาได้งามคัก
ศาลาเพิ่นไหมคักศาลาเพิ่น
คลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับผมไว้ติดตามคลิปต่อไปครับผมอย่าลืมกดติดตามมันเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ